ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ MTEC สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับ L'Oréal ประเทศไทย แถลงข่าวจัดเวิร์กช็อปเชิงปฏิบัติการ Career Building for Women in Science ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยเชิญวิทยากรจากกลุ่ม Coach for Scientists ที่มีชื่อเสียงในประเทศสหรัฐอเมริกา มาฝึกอบรมส่งเสริมพัฒนาทักษะ และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักวิจัยสตรีในสายงานวิทยาศาสตร์ เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จในสายอาชีพ โดยเวิร์กช็อปดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-7 มกราคม 2557 ณ บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธร อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี รับสมัครแล้ววันนี้ถึงวันที่ 5 มกราคม 2557 โดยผู้สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.mtec.or.th/coachthai หรือสอบถามรายละเอียดการสมัครได้ที่ โทร 02 564 6500 ต่อ 4676